คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูผลลาวสตาร์วันที่สามกันเลยนะคะ เมื่อวานออก เก้าสี่แปด นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ สองหก นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหน ที่ตามเมื่อวานนะคะ เราก็จะเข้าตัวกันนะคะ แปดสี่ แล้วเข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับอย่างที่ต้อมบอกนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์งวดวันนี้นะคะ วันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆ ปีหกสี่ค่ะ เลขในตารางลาวสตาร์นะคะ มีเลขสอง เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขหกนะคะเพื่อนๆ เลขเด่นก็จะเป็นเลขศูนย์กับเลขห้านะคะ มีศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์แปดค่ะ ส่วนเลขห้านะคะเพื่อนๆ มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปดนะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขเจ็ดนะคะ เรากันไว้เผื่อเลขเด่นของเราหลุดนะคะเพื่อนๆ เลขเจ็ดก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดหก ตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดแปดนะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบหนึ่งห้าค่ะ หนึ่งแปด เจ็ดห้านะคะ แล้วก็ แปดหกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะ วิ่งเลขศูนย์รูดเลขห้านะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย